หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับวันนี้วันที่ 18 กันยายน 2565 ครับวันนี้ผมจะพามาดูหุ้น 6 กลุ่มที่น่าสนใจนะครับในวันที่ 19 ถึง 23 กันยายนครับตัวที่ 1 ครับ BM นี่ โอ้ถือว่าเป็นหุ้นกลุ่ม Overbought ตัวแรกที่ เสี่ยงนะครับเหตุผลเพราะว่าค่า RSI ตัวนี้มันขึ้นที่ 76.45 แล้วนะครับตรงนี้ 76.45 ทรงหุ้นก็จะเป็นแบบ ขึ้นไปแล้วโค้งลงมานะครับ นี่ก็ จุดตรงนี้ก็คือขึ้นไปโซนบนเรียบร้อยนะครับตรงนี้ มาหลายวันแล้วนะครับ ค่า MACD ก็ ตัดนานแล้วนะครับตรงนี้ก็เสี่ยงกันเพื่อนๆเล่นได้ในกรอบสั้นๆนะครับตรงนี้อาจจะพักตัวก่อนแล้วก็ค่อยไปต่อนะครับสำหรับ BM นะครับมีวอลลุ่ม 6 ล้านครับซื้อเข้า 1.7 ล้านแล้วก็ ขายออก 3.6 ล้านนะครับมี ATC 700,000 นะครับตรงนี้ของ BM ครับ ถ้ามองแบบนี้นะครับตามที่ไล่ดูแนวรับก็น่าจะเป็นแถวแถว4บาท30 สตางค์นะครับนี้ ถ้าเขาเบรกที่4บาท42ได้ก็ ลุ้นเป้าต่อไปนะครับที่4บาท66นะครับสำหรับ BM ครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาทำการบ้านด้วยนะครับ หุ้น Overbought ตัวที่ 2 ครับ ETE ครับ ETE ตัวนี้นะครับ วอลลุ่มไม่ค่อยมีครับ แต่ว่าจุดที่สวยก็คือ MACD นี่เพิ่งอ้าปากตรงนี้นะครับเพิ่งตัดกันครับเพิ่งตัดกันเส้น MACD ตัดขึ้นแล้วก็ Signal Line นะครับตัดกันแบบนี้นะครับก็ไปดูวิธีการดูกับพี่โอด้วยนะครับตรงนี้สำหรับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะครับค่า RSI ตีไปแล้วครับ 71.63 ก็คือขึ้นโซน Overbought เรียบร้อยนะครับตรงนี้แต่ว่า ถ้าดูตรงนี้ ก็คือขึ้นแท่ง ขยับมา3วันแต่ว่า วันศุกร์ที่ผ่านมานี่ขึ้นแท่งยาววันแรกนะครับสำหรับ ETE นะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นหุ้นเกี่ยวกับ โรงไฟฟ้าประมาณนี้นะครับ วอลลุ่ม 3.3 ล้านครับวอลลุ่มซื้อเข้า 1.5 ล้านแล้วก็ขายออก 1.3 ล้านครับ อันนี้ก็คือ พยายามจะตีกรอบดันขึ้นไปนะครับถ้าเขาจะไปต่อจริงๆเขาต้องเบรกที่ 1.57 นะครับถ้าเบรก 1.57 ได้ก็ ไปต่อครับสำหรับ ETE ครับหุ้นเกี่ยวกับน่าจะเป็นเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลด้วยนะครับ ตัวต่อไปครับหุ้น Overbought ตัวที่3นะครับ TSTH ตัวนี้เป็นหุ้นเหล็กนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ เหมือนจะติดสแกนน้องไออุ่นด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนไปดูแนวรับแนวต้านแบบสายซิ่ง ในตารางของน้องคลิปของน้องไออุ่นนะครับ ตัวนี้มี วอลลุ่ม47ล้านครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้แท่งสีส้มไต่ขึ้นนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจว่า เหมือนจะไปตามเทรนด์ข่าวที่น้องไออุ่นพูดนะครับ วอลลุ่มซื้อเข้า25ล้านครับขายออก20ล้านนะครับมี ATC 1.6 ล้านครับค่า RSI นี่ไปแล้วครับ 76.88 ครับตรงนี้นะครับแล้วก็ จุดตัดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทยอยดันขึ้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับก็ว่าจะไปยังไงต่อครับ จุดเบรกก็น่าจะเป็นเส้นสีแดงตรงนี้นะครับแถวแถว1.30 บาทประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ ถ้าดูแบบเล่นสั้นๆก็ไปดูของน้องอายุนะครับ ตัวต่อไป หุ้น Overbought ตัวสุดท้ายครับตัวนี้เป็นหุ้นราคาต่ำบาท เวฟ ตัวนี้ขยับมาหลายวันแล้วนะครับตามที่ดูเนี่ยครับขยับมา4วันนะครับตรงนี้ถ้าไล่จุดตรงนี้นะ ไล่จุดนี้1 2 3 4ขยับมา4วันนะครับตรงนี้ยังไม่หล่นนะครับแต่ว่าเป็นหุ้นติดเครื่องหมายด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนไปดูข้อมูลแนวทางการปลดเครื่องหมาย C เขาด้วยนะครับวอลลุ่มถือว่าค่อนข้างพีคพอสมควรนะครับ55ล้านครับตรงนี้นะครับ เปิดที่49สตางค์ขึ้นไปที่59แล้วก็ลงมาปิดที่55นะครับสำหรับ เวฟนะครับน่าจะมีข่าวนะครับไม่งั้นเขาไม่เดินทางดีขนาดนี้นะครับ วอลลุ่ม55ล้านซื้อเข้า31ล้านขายออก22ล้านนะครับสำหรับ เวฟครับ ค่า RSI นี่ 68.46 ก็คือ เข้าโซน Overbought อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงก็จะเข้า70นะครับตัวนี้ MACD นี่เดินทางนานแล้วนะครับ ก็ จุดที่เขาจะขึ้นไปสูงสุดน่าจะเป็นจุดนี้ครับที่จะเป็นจุดพ้น เป็นขึ้นโซนบนนะครับจะอยู่แถวประมาณ70สตางค์นะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาหาข้อมูลนะครับแต่ถ้าผมมองอย่างนี้ก็น่าจะย่อถ้าจะไปต่อก็ต้องย่อก่อนเพราะว่าดูลักษณะการทิ้งไส้ของเขาแล้วก็ตรงนี้นะครับถือว่า ขึ้นแล้วทิ้งนะครับก็รอจังหวะ ดูเส้น EMA ดีๆนะครับลงมาข้างล่างก็เข้าช้อนได้นะครับสำหรับเวฟครับ ต่อไปเป็นหุ้นกลุ่มที่2ครับ กลุ่มจอเบรกนะครับติดสแกน2ตัวนะครับ จริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งก็คือ BSBM แต่ผมดูแล้วมันน่าจะพักตัวก่อนนะครับสำหรับ BSBM ตัวที่1ก็คือมีนาครับ อันนี้นะครับเป็นหุ้นเกี่ยวกับขนส่งนะครับขนส่ง transport นะครับนี้ วันศุกร์ที่ผ่านมานี่เปิดที่1บาท39สตางค์ครับแล้วก็ดันขึ้นไปที่1บาท55ลงมาปิดที่1บาท47นะครับตรงนี้ก็ลุ้นไปต่อเหมือนกันนะครับเพราะว่า เป็นหุ้นทรงกลับตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ อ๋อเป็นหุ้นจ่อเบรกจ่อเบรกก็คือจ่อเส้นแดงตรงนี้นะครับ volume 30 ล้านครับซื้อเข้า15ล้านแล้วก็ขายออก13ล้านมี ATC ด้วยนะครับ1ล้าน 1.7 ล้านนะครับ ตรงนี้ volume ขึ้นแท่งแรกนะครับขึ้นแท่งวันแรกนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะไปยังไงต่อนะครับ ค่า RSI อยู่ที่ 64.62 ครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเดินทางจอขึ้นไปโซน overbought เหมือนกันนะครับ ก็ลุ้นว่าจะไปต่อไหมนะครับแต่ว่าจุดตัดของเขาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ2จุดตรงนี้นะครับ ก็ยังเป็นหุ้นทรงกลับตัวนะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับคนไหนที่จะ ถือยาวๆต้องไปดูข้อมูลดีๆครับค่า RSI ไปแล้วนะครับ ต่อไปตัวต่อไป หุ้นจอเบรกตัวที่2ครับมิว อันนี้มาตามเทรนที่น้องไออุ่นพูดนะครับก็ฝากเพื่อนไปดูข้อมูลต่อกับน้องไออุ่นด้วยนะครับ ตัวนี้ ดู RSI ก่อนอยู่ที่ 65.46 ครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีวอลลุ่มทยอยเข้าเก็บนะครับเหมือนจะแอบเข้าเก็บนะครับเนี่ยเป็นแท่งขาวๆก็ฝากเพื่อนดูด้วยนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาเปิดที่90สตางค์นะครับแล้วก็ดันขึ้นไปถึง1บาท2สตางค์แล้วก็หล่นลงมาปิดที่94สตางค์ครับ นะครับวอลลุ่ม84ล้านครับซื้อเข้า45ล้านขายออก35ล้านนะครับ ATC 3.7 ล้านนะครับ ตรงนี้ ก็นี่ MACD ตรงนี้ก็คือกลืนแล้วนะครับจอตัดจริงๆตัดแล้วแหละนะครับแต่ว่า ยังดูไม่ชัดเจนแต่ผมว่ามันตัดแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนช่วยดูด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือขึ้นไปที่1บาท2นะครับตรงนี้ย่อลงมาแล้วนะครับพอย่อลงมาแล้วก็น่าสนใจว่าจะ ไปต่อไหมนะครับฝากเพื่อนดูข้อมูลด้วยนะครับสำหรับมิวหุ้นเหล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นหุ้นกลุ่มสายไล่ชุดที่3นะครับ ก็คือ จับตาถ้าจะซิ่งนะครับจะซิ่งขึ้นซิ่งลงต้องพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับตัวที่1 PPS ครับ ทรงแบบนี้นะครับ ต้องไล่จากข้างบนก่อนก็แล้วกันนะครับเรียงตามลำดับนะครับเพื่อนจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับเปิดที่62สตางค์ครับขึ้นไปที่66แล้วก็ลงมาที่ปิดที่64สตางค์นะครับ ตรงนี้ครับสำหรับ PPS ครับช่วงนี้เลือกตั้งครับก็จะมีเสียงโฆษณามาบ่อยนิดนึงนะครับวอลลุ่ม13ล้านครับ วอลลุ่มซื้อเข้า 7.3 ล้านแล้วก็ขายออก6ล้านนะครับมี ATC 4 แสนนะครับ RSI อยู่ที่ 63.91 นะครับอันนี้ก็คือจ่อขึ้นเหมือนกันนะครับจับตาถ้าจะซิ่ง ว่าจะซิ่งยังไงนะครับแต่ว่า จุดที่สวยก็คือตรงนี้ครับ MACD ครับ อยู่ตรงนี้ก็คือ ตัดกันเรียบร้อยนะครับเตรียมตัวเดินทางเหมือนกันนะครับจุดเบรกของเขาน่าจะเป็นที่จุดนี้ครับแถวๆนี้ครับ ประมาณเกือบ70บาทประมาณแถว น่าจะประมาณ68สตางค์นะครับตรงนี้ จุดเบรกตรงนี้ครับถ้าขึ้นโซนบนได้ก็ ลุ้นไปต่อเหมือนกันนะครับว่าวอลลุ่มยังถือว่าไม่พีคเท่าไหร่นะครับสำหรับ PPS ครับ ตัวต่อไป หุ้นจับตาถ้าจะซิ่งตัวที่2นะครับ PRIME Prime นะครับตรงนี้อ่านว่า Prime นี้จะถูกหรือเปล่าครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจครับก็ฝากเพื่อนไป ดูดีๆนะครับเปิดที่ 1.37 ครับขึ้นไปยืนที่ 1.40 แล้วก็ไม่หล่นด้วยนะครับตรงนี้ขึ้นแท่งวันแรกนะครับแต่ว่าเป็นหุ้นทรง ถ้าดูทรงแบบนี้เหมือนจะทรงแต่ว่าค่อยๆขยับลงเหมือนกันนะครับสำหรับพรามนะ ก็ลุ้นตีกลับเหมือนกันครับว่าจะไปยังไงนะครับวอลลุ่ม 2.2 ล้านครับซื้อเข้า 900,000 ขายออก 800,000 นะครับมี ATC อยู่ 500,000 นะครับ MACD เอ้ย RSI อยู่ที่ 47.97 ครับ MACD นี่ ตรงนี้ตัดนานแล้วนะครับมี ATC ด้วยนะครับตรงนี้เป็นแท่งขาวๆตรงนี้ก็คือ ATC นะครับ ก็มีทยอยเข้าเก็บเหมือนกันนะครับสำหรับวอลลุ่มครับสำหรับ Prime นะครับฝากไปดูข้อมูลด้วยนะครับ ตัวต่อไปหุ้นจับตาถ้าจะซิ่ง ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ซิ่งแน่นอนครับแล้วก็ยังไม่ติด cash balance เลยครับคือ TSR นะครับตัวนี้ตามที่จำได้นี่ TSR เนี่ยเขามี การทำ MOU ร่วมกันกับ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นสบายสบายนะครับก็ฝากเพื่อนไป หาข้อมูลด้วยนะครับเพราะว่าเขาเปิดที่ 5.15 ครับ แล้วก็ขึ้นไปที่ 5.70 ลงมาปิดที่ 5.50 นะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจครับ วอลลุ่ม 17 ล้านครับ ซื้อเข้า 11 ล้าน แล้วก็ขายออก 5 ล้านนะครับ เพื่อนคนไหนซิ่งไม่พอไม่แนะนำนะครับสำหรับ TSR ครับ RSI อยู่ที่ 51.83 ครับ ตัวนี้ก็ จุดที่ไม่สวยนะครับเนี่ยก็คือ MACD ครับ ตรงนี้ก็คือขึ้นแล้วก็ทิ้งลงมานะครับ แต่ว่าถ้าแบบนี้ก็ต้องไปดูว่าจะตัดแบบนี้ไหมนะครับ ต้องไปดูแบบนี้นะครับสำหรับ MACD แต่ว่า RSI นี้แย้งกับ MACD ครับ ก็คือค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ก็ต้องไปดูครับว่าจะเป็นทรงยังไงครับ จุดเบรกของเขาน่าจะเป็นจุดสูงๆตรงนี้นะครับ เป็นยอดเขาตรงนี้นะครับ ก็คือแถวๆ7บาท ประมาณถ้าดูตรงนี้น่าจะประมาณ 40 นะครับ7บาท40 ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าจะเบรกขึ้นไปนะครับ แต่ว่า ตัวนี้ก็ลุ้นขึ้นไปที่ 6 บาทก่อนนะครับ เป้าแรก 6 บาทก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ TSR ครับ ตัวต่อไป จับตาถ้าจะซิ่งอีกตัวหนึ่งก็คือ หุ้นที่เกี่ยวกับ อุปกรณ์ก่อสร้างเหมือนกันนะครับคอตโต้ครับ ตัวนี้นะครับขึ้นไปจ่อโซนบนแล้วก็ทิ้งลงมานะครับถ้าดูตรงนี้นะครับ ขึ้นไปจ่อโซนบนขึ้นแท่งแล้วนะครับแล้วก็ทิ้งกลับลงมานะครับตรงนี้ น่าสนใจตรงนี้นะครับสำหรับคอตโต้ครับเปิดที่ 2.16 ครับขึ้นไปที่ 2.26 แล้วก็ลงมาปิดที่ 2.20 ครับตรงนี้ volume 18 ล้านครับซื้อเข้า 8 ล้าน 8.4 นะครับขายออก 8.9 ล้านแล้วก็มี ATC อยู่ 1.3 ล้านนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะออกยังไงครับเพราะว่า RSI อยู่ที่ 65.79 ครับ MACD นี่ตัดนานแล้วนะครับตัดมา 6 วันแล้วตั้งแต่จุดนี้นะครับตรงนี้ก็คือจุดเดียวกัน จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตัดนานแล้ว ก็ลุ้นขึ้นโซนบนนะครับสำหรับคอตโต้ครับเพราะว่าจะมีผลเกี่ยวกับน้ำท่วมด้วยนะครับเพราะว่ามันมีการพอน้ำท่วมปั๊บมันจะมีการซ่อมแซม บ้านอะไรเงี้ยคอตโต้เขาจะเป็นขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างห้องน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ต้องไปดูดีๆครับสำหรับ คอตโต้ครับ ตัวสุดท้ายของหุ้นจับตาถ้าจะซิ่ง ก็คือ Beauty ครับ Beauty จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับความงามนะครับถ้าพูดถึง Beauty ก็นึกถึง Kiss พวก อะไรประมาณนี้นะครับพวกเกี่ยวกับความงามนะครับแต่ว่าถ้าดู ตรงนี้นะครับเปิดที่ 1.38 ขึ้นไปที่ 1.42 แล้วก็ลงมาปิดที่ 1.40 ครับ volume 31 ล้าน จุดที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ volume 31 ล้าน ซื้อเข้า 20 ล้าน แล้วก็ไม่ขายออกด้วยนะครับ ขายออกแค่ 9.3 ล้านนะครับ ATC 1.7 ตรงนี้นะครับ ค่า RSI อยู่ที่ 58.56 ครับสำหรับ ค่า RSI MACD นี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับสำหรับ Beauty นะครับ แต่ว่า RSI นี่เหมือนจะเดินทางต่อนะครับ แล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือว่า มี volume เข้าในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้ก็จ่อเบรกเหมือนกันนะครับ จุด ที่จะไปเบรกของเขาก็คืออยู่แถว1บาท48นะครับตรงนี้ ถ้าเบรก1บาท48ได้ก็ลุ้นไปต่อครับ Beauty แต่ผมดูแล้วน่า จะย่อลงมาก่อนนะครับ แถวแถว 1.36 ประมาณนี้ครับ ต้องไปดูเหมือนจะติดสแกนน้อง อุ่นใจน้องไออุ่นด้วยนะครับ ต้องไปดูครับว่าน้องไออุ่นเขาวางรูปแบบเป็นยังไงนะครับ ต่อไปเป็นหุ้นกลุ่มสาย run นะครับ อาจจะ run เป็นรายสัปดาห์ หรือว่า run เป็นรายเดือนต้องไปดูข้อมูลของหุ้นตัวนั้นดีๆนะครับ หุ้นสุด wave ครับ ตัวที่ 1 ครับ กลุ่มสุด wave มี 3 ตัวนะครับ ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลเพิ่มด้วยครับ ตัวที่ 1 ครับ วิภาครับ อันนี้ก็คือทิ้งลงมานะครับ เปิดที่ 2.74 ครับ แล้วก็ขึ้นไปที่ 2.76 แล้วก็ลงมาปิดที่ 2.72 ครับสำหรับ วิภานะครับ จุดที่น่าสนใจของวิภาก็คือ volume ครับ 220 ล้านครับ เป็น volume ซื้อเข้า 9.4 ล้านนะเป็น volume ขายออก 19 ล้านครับ แต่ว่าจุดที่น่าสังเกตและก็น่าสนใจก็คือ ATC 191 ล้าน ตรงนี้ นะครับ มองมุมนี้ก็คือเป็น ATC ขายออกนะครับ เพราะว่าถ้าซื้อเข้านี่ น่าจะเป็น Big Lot นะครับสำหรับวิภา ค่า RSI อยู่ที่ 56.18 ครับ ตรงนี้ MACD ไม่สวยครับ ตีโค้งลงนะครับ ตรงนี้ RSI ก็ไม่สวยอีกนะครับ ถ้ามองแบบนี้ก็ อาจจะทิ้งลงมาก่อนนะครับ ทิ้งลงมาจนสุดเวฟก่อนนะครับ แถวๆนี้นะครับ ถ้าจะไปนะครับต้องลงมาประมาณนี้ หรืออาจจะถึงเส้นแดงด้วยซ้ำนะครับที่ 2.48 นะครับ ตรงนี้ นะครับแถวๆระหว่าง 2.56 ถึง 2.48 นะครับ จุดที่เขาจะลงแล้วก็ค่อยเดินทางไปต่อนะครับ ให้เก็บของก่อนแล้วก็ค่อยไปประมาณนี้นะครับสำหรับวิภานะครับ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็เพื่อนคนไหนที่เก็บวิภาอยู่ก็ อาจจะรอช้อนแถวๆนี้นะครับก็ฝากดูข้อมูลของวิภาดีๆนะครับ เพราะว่ามันน่าสนใจจริงๆนะครับสำหรับตรงจุดนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับหุ้น สุดเวฟตัวที่2นะครับตัวนี้สุดเวฟหลายรอบแต่ยังไม่มานะครับ UBE ครับ ตัวนี้ก็คือ ลงมาสุดแล้วสุดๆแล้วนะครับแถวๆนี้นะครับ แถวๆจุดนี้ เส้นนี้นะครับ ผมดูก่อนนิดนึง แถวๆเส้นนี้ แถวๆ1.77 บาทประมาณนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับตรงนี้ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะไปยังไงครับต้องไปดูที่ไหน1เปิดที่ 1.78 ครับขึ้นไปที่ 1.80 แล้วก็ลงมาปิดที่ 1.79 วอลลุ่ม 10 ล้านครับซื้อเข้า 5.8 ล้านแล้วก็ขายออก 3.6 ล้านนะครับมี ATC 800,000 นะครับ RSI อยู่ที่ 37.46 ครับแล้วก็จุดที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ MACD กลืนกันแล้วนะครับตรงนี้ ก็ จะเป็นยังไงต่อต้องไปดูครับสำหรับ UBE ครับติดสแกน ต่อไปครับเป็นหุ้นสุดเวฟตัวสุดท้ายครับที่น่าสนใจก็คือ 7 Up ครับตรงนี้ 7 Up นะครับตรงนี้ก็ sideway มานานนะครับ sideway มานานตั้งนานแล้วแหละนะครับยังไม่ไปไหนนะครับมีขยับขึ้นนิดนึงตรงนี้แล้วก็ขยับ sideway อยู่ตรงนี้นะครับ แถวแถว90 สตางค์นะครับขึ้นลงแถวนี้ยังไม่ไปไหนนะครับแต่ว่าเปิดที่88 สตางค์ขึ้นไปที่90 สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่88 สตางค์ volume 15 ล้านครับซื้อเข้า10 ล้านแล้วก็ขายออก 3.8 ล้านเนี่ยตรงนี้ที่น่าสนใจก็คือ มีคนซื้อเข้า เก็บนะครับตรงนี้ แล้วก็ขายออกนิดหน่อยนะครับตรงนี้ RSI อยู่ที่ 45.37 ครับแล้วก็ MACD นี่กลืน ขยับแคบเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็คือกลืนจากแบบจุดห่างๆตรงนี้นะครับ เทียบเข้าไปนะครับถ้าดูตรงนี้ก็คือค่อยๆขยับกลืนเข้าไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับ 7 Up ว่าจะเดินทางไหมครับ สำหรับหุ้นสุดเวฟตัวสุดท้ายครับ ต่อไปเป็นหุ้นทรงกลับนะครับอาจจะกลับมันแล้วแหละ กลับมาแล้วแล้วก็อาจจะลงมาพักก่อนนะครับตัวที่1ก็คือ BGT ครับ ตัวนี้เหมือนจะติดสแกนน้องไออุ่นด้วยนะครับฝากเพื่อนไป พิจารณาหาข้อมูลนะครับ เปิดที่ 1.58 ครับขึ้นไปสูงสุดที่ 1.98 ค่อนข้างซิ่งนะครับสำหรับ BGT นะครับแล้วก็ลงมาปิดที่ 1.81 ครับตรงนี้ Volume 86.559 86 ล้านนะครับ ซื้อเข้า 44 ล้านแล้วก็ขายออก 39 ล้าน มี ATC 2.4 ล้านด้วยนะครับ RSI อยู่ที่ 33.10 ครับ ตรงนี้ก็ลงมา MACD นะครับ ลงมาแล้วก็จ่อขึ้นไปตัดกันตรงนี้จ่อกลืนกันนะครับ ตรงนี้ถ้าดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าแคบเข้าไปเรื่อยๆนี่สำหรับ BGT นะครับเพิ่งขึ้นแท่งวันแรกนะครับเนี่ยตรงนี้ลงมาสุดแล้วก็เพิ่งขึ้นแท่งวันแรกนะครับ volume ทยอยเข้าเหมือนกันนะครับตรงนี้ RSI อยู่ตัวตรงนี้ก็คือลงมาสุดแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับ ต่อก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับ BGT นะครับจุดที่จะขึ้นไป ตีกลับขึ้นไปนะครับ เป้าแรกน่าจะเป็น3บาท40นะครับ ตรงนี้เป้าบนนะครับ3บาท40แต่ว่าจะต้อง ขึ้น 2 บาทให้ได้ก่อน ขึ้น 2 บาทให้ได้ก่อน ค่อยว่ากันนะครับสำหรับ BGT สำหรับเพื่อนที่เก็บแล้วรันได้นานๆ ก็ตัวนี้ก็น่าสนใจครับ ต้องกลับไปดูข้อมูลบริษัทดีๆครับ ตัวต่อไปครับ หุ้นทรงกลับตัวที่ 2 นะครับ AMC ครับ ตรงนี้นะครับ จะกลับไปมากไหมต้องไปดูข้อมูลอีกทีนะครับ เปิดที่3บาท36ครับขึ้นไปที่3บาท52ดูแบบนี้น่าจะค่อนข้างซิ่งนะครับ แล้วก็ลงมาปิดที่3บาท40นะครับ ตรงนี้ไม่หลุดจากจุดเดิมที่เปิดนะครับ volume 2.5 ล้านนะครับ ซื้อเข้า1ล้าน4แล้วก็ขายออก9แสนนะครับ ATC นิดหน่อยนะครับ1แสน MRSI อยู่ที่ 47.52 ครับ MACD นี่กลืนแล้ว กลืนนานแล้วด้วยนะครับตรงนี้ ต้องไปดูครับ แต่ว่าจุดที่ เขาน่าสนใจก็คือเขาขึ้นแท่งวันแรกตรงนี้นะครับ ขึ้นแท่งเขียววันแรก แล้วก็ volume ทยอยเข้านะครับ ตรงนี้ทยอยเข้าเก็บนะครับ ต้องไปดูข้อมูลอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ AMC ต่อไปเป็นหุ้นกลุ่มสุดท้ายครับ หุ้นรันรายสัปดาห์กลุ่มสุดท้ายก็คือหุ้นกลุ่มกราฟดูดีนะครับ กราฟสวยๆนะครับ ตัวที่ 1 ครับ TPIPL TPIPL ตัวนี้ เปิดที่ 1.74 ครับ ขึ้นไปที่ 1.76 แล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับ ยืนที่ 1.76 ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในโซนบนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือโซนบนแล้วนะครับ ก็ต้องไปดูข้อมูลว่าเขาทำอะไรนะครับ เกี่ยวกับซีเมนต์นะครับสำหรับ TPIPL นะครับ volume 14 ล้านครับ ซื้อเข้า 4.6 ล้าน ขายออก 4 ล้านนะครับ มี ATC 6.3 ล้านนะครับ น่าสนใจตรงนี้ครับ RSI อยู่ที่ 61.88 ครับ ตรงนี้ แล้วก็ MACD นี่ พัวพันกันน่าดูนะครับไม่รู้จะออกแนวไหนครับแต่ว่าจุดที่น่าสนใจของเขาก็คือเส้น RSI ตรงนี้นะครับเขาตีโค้งขึ้นนะครับตีโค้งเหมือนจะขึ้นนะครับตรงนี้วอลลุ่มตรงนี้ ก็อาจจะเล่นสั้นได้นะครับก็ค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่าหุ้นมันขึ้นโซนบนแล้วนะครับตรงนี้ขึ้นโซนบนแล้ว สำหรับ TPIPL ครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นหุ้นกราฟดูดีตัวที่2ครับก็คือ ARIP นะครับ ARIP นะครับหรือว่า ARIP ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็คือเป็นหุ้นทรงไซด์เวย์พยายามสะสมแต่ว่า จุดที่น่าสนใจของเขาก็คือเขาขยับมา4วันแล้วนะครับตรงนี้4แท่งนะครับขยับมา4วันแล้วก็จ่อขึ้นโซนบนด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็มีวอลลุ่มทยอยขยับเข้า สวยก็คือ RSI สวยนะครับ ค่า RSI อยู่ที่ 60.28 ตรงนี้นะครับแล้วก็ MACD นี่จอตัดจออ้าปากประมาณนี้นะครับ เปิดที่87 สตางค์ขึ้นไปที่97 สตางค์แล้วก็ลงมาปิดที่92 สตางค์ครับวอลลุ่ม 6.3 ล้านครับซื้อเข้า 3.5 ล้านแล้วก็ขายออก 2.5 ล้านนะครับ ATC นิดหน่อยครับ สำหรับ A-Leaf นะครับหรือว่า R-Leaf ตัวต่อไป ตัวสุดท้ายของหุ้นกราฟดูดีนะครับตัวนี้น่าจะมี ผลเกี่ยวกับค่าเงินบาทอ่อนตัวด้วยนะครับเพราะว่าเขาส่งออกเกี่ยวกับกุ้งครับ C Fresh ครับ ตัวนี้ครับกราฟดูดีก็คือไซด์เวย์มา นานแล้วนะครับตรงนี้ไซด์เวย์อยู่บนเส้นเนี่ยอยู่บนเส้นตรงนี้นานแล้วก็ขยับขึ้นแท่งมาตรงนี้ ขึ้นแท่งมาตรงนี้2วัน3วันนะครับน่าสนใจตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่สวยก็คือเขายังเดินทางตลอดนะครับตรงนี้ถ้าดูจากตรงนี้นะครับขยับซึมขึ้นเรื่อยๆ RSI ก็เหมือนจะตีขึ้นไปนะครับตรงนี้ ค่า RSI อยู่ที่ 61.55 ครับ เปิดที่ 3.50 บาทขึ้นไปที่ 3.64 บาท 64แล้วก็ลงมาปิดที่ 3.62 บาท ครับวอลลุ่ม25 ล้าน ซื้อเข้า12ล้านแล้วก็ขายออก10ล้าน เป็น ATC 2.4 ล้านครับ ก็ฝากเพื่อนไปพิจารณาหาข้อมูลครับสำหรับ C-Fresh ครับความจริงหุ้นกราฟดูดีมีอีก2ตัวแต่ผมดูแล้วว่า น่าจะหล่นก่อนแล้วก็ค่อยไปนะครับก็คือ Noble กับ JCK นะครับฝากเพื่อนที่สนใจไปดูอีกชุดหนึ่งนะครับ สำหรับ หุ้นซิ่งดีฤทัยหุ้น6กลุ่มก็ ฝากเพื่อนพิจารณาหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยครับโชคดีครับสวัสดีครับ